สวัสดีครับผม
ครับ
ครับวันนี้ก็วันนี้ก็สิว่า กินตำปลาครับ เอฟ ซี เขาครับจำหน้าเพิ่นได้บ่ครับ เอฟ ซี ตะกี้สิเพิ่นมา เลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำผมคือกันนั่นน่ะตะกี้เพิ่นก็ซื้อเคยซื้อเนี่ยมาสู่ผมกินอยู่นั่งกิน <laughs> ซอยจุ๊กันนะลวกลวกจิ้มนำกันตะกี้ครับอยู่บ้านคำเมียกแก้วทางอำเภอห้วยเม็กครับนี่
ใช่ครับ
แล้วก็ช่วงนั้นนี่ยอดวิวดีเยอะเพิ่นกับพาหมู่เพิ่นมาเลี้ยงขนมแคบญี่ปุ่นนะครับคงสิจำกันได้นะครับตะกี้นี่ก็เลยนี่แหละกับเพิ่นนี่แหละครับนี่
วันนี้พอดีผ่านมา ทางยางตลาดก็ซื้อตำป่ากับ
นี่ครับ
กับปิ้งไก่ครับผม ปิ้งไก่ครับผม
อ่า
มันก็ไส้กรอกมาให้พี่อันกินนะครับผม
อ่า นี่ครับเบิ่งเอานี่ครับ เออนี่แหละนี่เออนี่นี่ ตำปลา นี่ครับนี่
ปลากับไส้กรอกนะครับผม
เออเออก็ใส่กรอกครับวันนี้เขาจินน้ำกันมื้อนี้ ครับค่อนข้างที่ เป็นตาแซ่บอยู่ครับมื้อนี้ <laughs> อ่าครับเพียงใดกะ
ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผมเช็คน้อย Channel นะครับผม
ครับผม ครับผมเออ อ่ะมาเอา
มาครับมากินด้วยกันครับ
ครับมา อืม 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 เพิ่นก็ซื้อมาสู่กินดีนะครับมื้อนี้ขอบใจขอบคุณเพิ่นหลายๆมื้อนี้เพิ่น มา เพิ่นปรากฏแวะมาทางนี้เพิ่นสิไปธุระแม่นบ่ครับสิไปซื้อไปซื้ออะไรรถมอไซค์
ครับผม ใช่ครับ
ที่จริงกับเพิ่นมานำหมู่เพิ่นสองคนล่ะนั่งมอไซค์มาคันเดียว อืม อืมแบบเรื่องตำปลาก็ดี เผ็ดดีจัง ใส่หอดเส้นร่อนพ่อพี่น้องตำปลา ใส่หอดนี่กับปู
มาแล้วครับกินน้ำกันครับแซ่บๆ
เพิ่นจะไปซื้ออะไรรถทั้งแถวบ้านน้องแปน เขตกาฬสินธุ์บ้านผมนะครับ พาหมู่เพิ่นไปซื้ออะไรรถมอเตอร์ไซค์
อืม บุคคล เป็นไงครับรสชาติ
แซ่บครับ อืม ครับมันก็ซื้อมาเลี้ยงผมครับซื้อมาสู่ผมกินเมื่อนี้ แซ่บๆช่วงนี้นี่แหละครับช่วงเช้าๆใกล้เที่ยงนี่แหละ ครับ นี่ครับ ก็คือเก่าแหละครับเพิ่นก็บ่ลืม <laughs> บ่ลืมกันนะครับเนาะ
ครับผม
เพิ่นก็แวะมาเพิ่นก็มาเล่นนำผมคือเก่า ครับ อากาศเย็นครับช่วงเช้านั้น
บรรยากาศดีครับ
นั่งกินใต้ต้นไม้ ครับอืม บรรยากาศ ด้านหลังก็ดีแล้วครับทางดงทางหญ้าแล้ว แปลนเดือดเตือต้นข่าก็ตัดออกรอดให้มันปลงไหม ครับ ซุ่มบ่พื้นป่าคาต้นข่า
เอาขึ้นปลาค่ะ
<laughs> มันก็เลยโล่งครับข้างหลัง
มีคนหน่อพื้นบ่ครับปลาค่ะ
ฮะ
มีคนหน่อพื้นอยู่บ่
อันใดครับ <laughs> ว่านะ
หน่อพื้นปลาค่ะ
อืม
อืม
อืม เอาละมา
เครื่องยามบ่อยู่เลยครับมันนี่ ฝ่าวมา ฝ่าวมาแต่เช้าเลย
ย่านผมมาอยู่ครับ <laughs> แค่ตัวแต่ว่ายามมื้อเช้าผมก็อยู่อยู่แล้วล่ะวะ บ่ต้องไปไสดอก <coughs> นอกจากช่วงแลงๆช่วงบ่ายสี่บ่ายห้า
บังเอิญหาตัวยากครับ
อืม
มาจากหนึ่งกับพุ่นเนี่ย เขาเมืองกาฬสินธุ์ครับ หาตัวยาก
อืม
ไอ้เป็นอย่างเมืองกาฬสินธุ์เสมอเสมอไปครับไปซื้อกินบ่
นั่น
ป๋าซื้อไก่วันนั้นบ่
นี่น่าแซ่บๆเลย
อืม
พวกความปลาไหลพวกอย่างเงี้ยนะ เฮ้ยไปซื้อเพิ่นอืมเพิ่นน่ะ ก้ามปู
ว่ามันหนีบนะ
<laughs> หนีบจะตายแล้วมันสิหนีบได้อยู่บ่
แล้วมันหนีบปากนะ
อืม โอ้ย
มันหนีบปากก็ยัง
อืม นี่แหละของเสียบเองนึง กินบ่พี่ของปูบ่กินบ่ ใจจังซี่กินได้กับปูยำ ยำมีกับปู กรอบ อืม
เอาหมดอ่ะ
อืม
ใส่กรอกกระแสบเลย
เออ อืมหนักกว่า อืม
มุมเข้าปากเลย
มองกับปากนั่นบ่บ่บ่กินนั่นบ่
แม่ม
อืม อืมอืม
มุมเข้าปากเขาได้ผมมากินผมกินอิ่มมาแล้วนี่ผมมากินเป็นหมูซื่อ
อ๋อ อืม
กินของมาแล้ว
นี่หมดกันหลายนะเสืออะไรรถเนาะ
นั่งครับ
อ้าวว่ากินน้ำกันบ่าย
เอาเลยครับแซ่บๆครับ
ได้ไหม อืม ก็ตำปลาบ้านค่ำก็บ้าน คำปะคำปะโอคำปะโฮ
คำมะฮู้ คำมะฮู้
อันเราแถวมีปลาที่มันปลูกกันมันสำปะหลังหลายบ่ มันบ้านนั้นบ่
ผมทำไป
คนคนคนละคน
มันสำปะหลังอะไรเด็มันมันคำปะโอจ้ะ
บ่
ถ้ามันก็ปู
มันคำปะโอ
ถ้าไปตลาดของเขา
อืม
ทางโถงขาวตลาดโถงขาว
อืม
ใครเคยไปไทยบ้างบ่ ตลาดโถงขาว
เคยอยู่
ตลาดกลางดง
มันไปเคยไปอยู่
ของปลาของ
ตลาดกลางดงพวกของปลา
มัน ของปลามันหลายเลยครับ
คำยังไงไปเออไปหาผมก็เลย
ครับ
ผมอยู่ข้างทางผมขายข้างทาง คนหลาย ฝากกดติดตามช่องนะครับ เช็คน้อย Channel คนเมืองบ่หลายหรอกครับ มากินเป็นหมู่อันซื่อ
อืม <chuckles>
ตัวจริงน่ารักครับผมตัวจริงพี่เขาน่ารักมาก
ครับแม่น ครับ อืม ขอบคุณคำชมจาก อ่า ตีน้อยครับ <chuckles>
เช็คน้อย
เช็คน้อย ชื่อเช็คน้อยคือจั่งตั้งชื่อแปลกๆครับเช็คน้อย
ไม่รู้กันครับผมแม่ตั้งให้
อ๋อติอืม
ตัวจริงพี่เขาน่ารักมากครับผม
ครับ
ต้องไปสร้างมันหรอกครับผมมาหัก
<coughs> อืม
หักคนหลาย มาเลิกกินเขา อย่าไปสร้างกันครับผมหักกันหลาย
แม่นครับ
สร้างมันบ่ได้ยังดอก
แม่น
เพื่อตายไปก็ ใส่กระโหลงคือเก่า ตายไปกับเผาคือเก่า
<chuckles> อือฮึ
คันน้ำมักเพิ่นก็บ่ต้องเบิ่งเพิ่นส่ำนั้นก็พอแล้ว แม่นบ่อ้ายว่า
ครับ
พอดีผ่านมาทางนี้ผมเลยคิดพ้ออันพอดี แต่หนึ่งมาก็ย้านบ่เห็นคนบ่เด้หนึ่ง หาตัวยาก
<chuckles> อืม <chuckles> มาบางเที่ย แต่ว่าก็บ่ค่อยส่วนมากก็มาเห็นผมแม่นบ่
แม่นครับ
ครับแม่นแต่ช่วงยามมื้อเช้า
แต่มื้อนี้มาก็ยังซุ่มๆมาครับมาเช้าๆเลยล่ะ
อืม
มาแต่หกโมงพุ่นน่ะ
อืม อืม
มากินข้าวมาแล้ว ผมมากินเมื่อไหร่
อืม
กินข้าวห้องท้องมาแล้ว นั่งกินเป็นหมู่
ครับ หอมดีเว้ยไส้กรอกเลย เนี่ยมันแน่นดีเนาะพี่เนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าแปลกๆเด้อผมถามว่ามันเป็นหยังคือเป็นสีเหลืองๆตรงนี้
นี่ อันนี้เป็นไส้อั่ว
แม่นบ่ อืมอ๋อเป็นจั่งซั้น อืม <coughs> เอาซุมนี้นั่นไส้กรอกพี่รับมาบ่ดิ
ครับผม
เออพี่ยังขายให้เขาอยู่บ่ครับ
ขายครับ
โอ้เถอะอืมอืม
ขายน้ำเตือดนัดปกติขายน้ำมะรำมันนี้พ่อมันเขาพรรษา
อืม
มันเริ่มมีมะรำเหมือนกันนะ
ครับ อืม
ทั้งงับทั้งเห็ดทั้งหนึ่งก็เห็ด
อืม นะครับอืม อืม
จังได๋ก็ยานน้ำมะรำนะขายน้ำมะรำมันออกไวอยู่ครับ
อ๋อบ่ครับ <chuckles>
หมอลำพวกกินเหล้ามันซื้อเรือ
อาครับ
ฟรีหาใหม่
อ๋อบ่ครับอืม
แม่นครับขายน้ำตลาดมันบ่ค่อยออก
ครับอืม อืม เนื้อแน่นดีชิบหายไส้กรอกผมว่า
แม่นครับ
แน่นดีแน่นกว่าท้องตลาดเด้อผมซื้อย่างตลาดมันบ่แน่นปานนี้ อันนี้แน่นแน่นกึบเลย เนี่ยแน่นดีแม่นสิเขาแม่นสิสับอันนั้นเนาะผสมแม่นบ่เนี่ยผสม
แม่น ครับ
พวกเนี่ยพวกวุ้นเส้นพวกหยัง ผสมเข้าไป อืม
กินให้อิ่มเลย เห็นอ้ายอิ่มก็ดีใจ
ครับ <laughs> ขอบใจหลายครับเอออืม อือฮึ
กินเสร็จก็สิเขาไปซื้ออะไรอีก
ครับ
สิผมมาก่อนเพิ่นยามบ่อยู่
อ่า อืม อืม
รับหมดบ่
บ่
มันก็เกิดเรื่อง
เตียนเครื่องร้อน ก็เลยเตียนสีเหลือง อืม แซ่บหลายพ่อพี่น้องมื้อนี้ได้กินข้าวก็ เห็นบ่ทันกินข้าวเช้าเพิ่นเพิ่นมาเลี้ยงก็สิอิ่มอยู่นั่นล่ะ <laughs> บางเที่ยกินข้าวแล้วเพิ่นก็มาก็มีนั่นนะ ครับ
ผมโมโหกินแล้ว
ก็เป็นเป็นจังหวะเออบ่ได้ติดต่อไว้ <laughs> เออ อืมแต่ว่าก็กินนำเพิ่นคือเก่านั่นแหละครับ
ทักมามันบ่เด้งบ่
ฮะ
สิผมทักมามันบ่เด้งบ่
เด้งเด้งเด้งคือกันเด้แต่ว่าผมบ่ทันได้อ่านเบิ่งนี่พี่ทักมานี่
อือฮึ
อืม
มันสิอาทิตย์หนึ่งถึงมาอ่านผมบ่ <laughs>
<laughs> ว่าแล้ว
บ่ความหมายที่ผมทักไป
เออ
ช่วงนั้นผมมีเงิน
ครับ
ผมว่าคิดว่า เขาใหญ่ให้อ้ายไปย่างเงินเตือผมมาซื้ออย่างพวก ขนมพวกอิหยังพวก
อืม
เนื้ออยู่เนื้อกินนะ
ครับ
วันนี้เอาบ่ตอบว่ะ
อืม หมายถึงว่าเดี๋ยว